ตอน เมื่อฉันเป็น LGBTQ
LGBTQ คืออะไร LGBTQ เป็นตัวย่อที่เรียกกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนั่นเอง สำหรับหลายคนก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเดินทางสายนี้ อาจจะพบอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สังคม หรือแม้แต่เพื่อนๆคนรอบตัว แต่ในยุคสมัยนี้ โลกที่เปิดกว้างมากขึ้น เราทุกคนควรได้รับการยอมรับว่าเราล้วนมีคุณค่าในตัวของเราเอง แต่เอ๊ะ เราจะบอกพ่อแม่ของเราอย่างไรดีล่ะ อย่างแรก เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม พยายามเลือกเวลาที่เหมาะสม เตรียมบทที่เราจะพูด หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการกล่าวว่าเป็นเรื่องที่เราค่อนข้างจริงจัง ข้อสอง พูดความจริงกับพ่อแม่ พูดทุกอย่างจากความรู้สึกของเรา ข้อสาม พูดด้วยความอ่อนน้อมว่าอาจจะไม่เป็นแบบที่พ่อแม่หวัง แต่เราก็ยังเป็นคนเดิม พ่อแม่รับฟังแล้ว เราควรตอบอย่างไรดี พ่อแม่เข้าใจ พร้อมสนับสนุน
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจผม
พ่อแม่มีความกังวลและสงสัยอยู่
<laughs> ผมพร้อมจะอธิบายทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังผม
พ่อแม่รู้สึกโกรธไม่พอใจ
ถ้าพ่อแม่ยังไม่พร้อม เราค่อยคุยกันใหม่ก็ได้ครับ ผมเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลา ผมรักพ่อกับแม่นะครับ
สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เราควรให้เวลากับตัวเอง รักตัวเองและให้เวลากับพ่อแม่ด้วย เพราะความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด ความสัมพันธ์แบบใด หรือเกิดขึ้นกับใครก็ตาม อย่าให้ข้อจำกัดทางเพศเป็นตัวปิดกั้นการแสดงออกทางสังคมของทุกคนนะคะ